สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ เช้านี้นะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับ ก็ จะพาเพื่อนๆนะครับมา ดูนะครับ การปลูกหอมนะครับ ปลูกผักสวนครัวนะครับ ที่สวนนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ได้ปลูกไว้นะครับ เพื่อนๆนี่นะ ตรงนั้นก็โตแล้ว อันนี้ก็เพิ่งปลูกไปเมื่อวานนะครับ เมื่อวานตอนเย็นๆนะครับ เพื่อนๆนี่ครับเป็นหอมนะครับ ต้นหอมเนี่ยนะครับ ก็ปลูกง่ายๆนะครับ ก็ ตีแปลงนะครับ ตีแปลงแล้วก็ทำเป็นแปลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ปัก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 เป็นแถวเป็นแถวไปนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับก็ เช้านี้ก็จะเป็นฟางนะครับ ก็จะเป็น เนี่ยฟางที่มันละเอียดนะครับ ที่ออกจากรถ นวดข้าวเนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ย รถสีข้าวนะครับที่มันออกเป็นละเอียดเนี่ยครับหว่านให้อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆนะ งามนะครับเพื่อนๆเนี่ย อันนี้งามนะครับ เป็นฟางตัวนี้มันจะมีเม็ดข้าวด้วยนะครับ เดี๋ยวเม็ดข้าวก็เกิดขึ้นมานะครับรดน้ำไปเนี่ย <laughs> นี่ครับแล้วก็โรยไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยโรยไปจนทั่วนะครับ ที่ผมนำมา เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชมที่ปลูกมาแล้วนะครับ นี่ครับที่ปลูกไปเมื่อวานนะครับ อันนี้ก็ปลูกเนี่ยปลูกมา เนี่ยที่ปลูกไปแล้วนะครับ งามนะครับเพื่อนๆเป็นผักปลอดสารพิษนะครับปลอดสารพิษนะครับเนี่ยยาวไปโน่นนะครับ นี่ครับเป็นหอมนะครับ หอมต้นนะครับ เพื่อนๆกำลังงามเลยครับนี่นะครับ ไม่ได้พ่นยาไม่ได้อะไรนะครับ ก็ โรยแค่ขี้วัวนะครับ ปุ๋ยหมักมูลขี้วัวนะครับ แล้วก็เป็นฟางนะครับ ฟางผงที่ใส่เมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆนี่นะฟางผงนี่ที่ใส่นี่ครับนี่ งามนะครับนี่นะครับ ก็อาจจะดูตรงอันอื่นไปด้วยครับอันนั้นเป็นฟัก ฝรั่งนะครับฝรั่ง <laughs> ฝรั่งออกลูกเต็มเลยครับไม่มีเวลาไปห่อนะครับเพื่อนๆนี่นะ ห่อบ้างไม่ห่อบ้างนะครับมันลูกอยู่กับพื้นดินเต็มเลยครับเพื่อนๆก็เป็นหลายสายพันธุ์นะครับ ที่ซื้อมาปลูกนะครับ นี่นะครับเป็นหอมนะครับเพื่อนๆเดินชมหอมไปเรื่อยๆนะครับ นั้นก็จะเป็นลองกองนะครับลองกองสองต้นที่ซื้อมาปลูกนะครับ ลองกองตันหยงนะครับ ก็โตแล้วนะครับเพื่อนสองต้นนะครับ ดูตรงนี้นะครับเพื่อนอันนี้หอมนะครับ ผักชีนะครับเพื่อนผักชีไทยเราเนี่ยนะครับผักชีไทยนะครับ กำลังงามเลยนะครับ ผักปลอดสารพิษครับ เกษตรผสมผสานแบบพอเพียงนะครับ ก็ ปลูกไว้กินนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงข้าวยากหมากแพงนะครับ เพื่อนๆข้าวยากหมากแพงเนี่ยชีลาวนะครับเนี่ย ชีลาวกำลังงามเลยครับเพื่อนๆแปลงไปนู่นนะครับ นี่ครับลองกองปลูกไว้ นี่ครับเพื่อนๆเช้าๆก็ ชมพืชผักนะครับ นี่ครับ ชีลาว อันนี้ชีไทยนะครับนี่ กำลังงามเลยครับ นี่นะครับ อันก็ฝรั่งเหมือนกันครับ อันกิมจูนะครับนี่ ลูกเต็มเลยครับเพื่อนๆ <laughs> ห่อไม่ทันครับทำไม่ทันปลูกไว้ครับ ลูกโตมากนะครับเพื่อนๆนะ เนี่ย ลูกโตนะครับเนี่ย ลูกเยอะเลย ส่วนนั้นก็จะเป็น อะไรนะ มะละกอ แฉกดำเตี้ยแฉกดำครับต้นเตี้ยๆนะครับดกนะครับ ส่วนนั้นก็จะเป็นมะยงชิดที่ผมปลูกไว้นะครับ กำลังโตนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นมะเขือพริกนะครับอีกมุมหนึ่งที่ผมปลูกไว้ที่สวนนะครับ เราก็ ปลูกไว้กินนะครับเพื่อนๆเนี่ยมะเขือเปราะนะครับกำลังงามเลย ปลูกไว้กินนะครับ กำลังออกดอกครับ นี่ครับก็จะเป็น ผักขาวผักกาดขาวผัก กาดชุนแล้วก็มีกวางตุ้งด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ ปลูกไว้กินก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้หาครับช่วงนี้ยุคข้าวยากหมากแพงนะครับเพื่อนๆเราก็ทำเกษตรกรรมนะครับปลูกผักกินเองนะครับ ที่เหลือก็เหลืออยู่เหลือกินก็พอจะได้ขายก็เก็บขายไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ค้าเขาก็มาซื้อนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับเช้านี้นะครับ รดน้ำ ผักแล้วก็ ปลูกแล้วก็มาโรยนะครับปลูกหอมไว้เมื่อวานก็ มาโรยนะให้นะครับโรยฟางให้นะครับเพื่อนๆขอบคุณครับที่ติดตามรับชมคนเกษตรมือใหม่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ